สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดทั้งปีเลย เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม เป็นการพยากรณ์แบบวงกว้าง สำหรับแต่ละลัคนาราศีเราจะเน้นไปที่เรื่องของการเงินการทอง ว่าในปีหน้าการเงินของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ว่าดวงชะตาการเงินของคุณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีเกณฑ์มีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ จะทำการโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ นั่นก็คือยกเข้าสู่เรือนสุภะของดวงชะตา ในขณะนี้นะ ดาวพระพฤหัสโคจรอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนมรณะ มันมีโอกาสที่จะได้เงินเก่า แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินเยอะ นะคะ แล้วดาวพระพฤหัสจะอยู่ในราศีเมษเนี่ยไปจนถึงช่วงวันที่ สามสิบ เมษายน หลังจากนั้นก็จะก้าวเข้าสู่ราศีพฤษภเรือนสุภะของดวงชะตา เพราะฉะนั้นสมัยมองว่าชีวิตของชาวลัคนาราศีกันมันจะเดินไปข้างหน้า แต่การเดินไปข้างหน้าของคุณต้องเป็นไปแบบคิดเยอะๆ อย่ารีบร้อนจนเกินไป ถ้าใครนะคะ ดวงชะตารุกได้เนี่ย สมัยจะแนะนำให้รุกเลย แต่สำหรับชาวกันนะ ต้องมีจังหวะตั้งรับบ้าง ต้องคิดมากหน่อย อย่าเพิ่งใจร้อน ใจเย็นๆนะคะ แล้วค่อยๆหาทางหนีทีไล่ ค่อยๆหาทางแก้ไปประมาณนี้นะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องทำอะไรแบบรีบร้อนนะ แล้วการเงินการทองมันก็จะค่อยๆเก็บหอมรอมริบ จากเล็ก เอ่อ จากเล็กเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆของมันเองชาวลัคนาราศีกันคะ ดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณ ในขณะนี้ดาวพระราหูโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาค่ะ การทำงานแบบร่วมหุ้นร่วมลงทุน การมี partner คู่ค้าคู่สัญญา อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคดีความ การถกเถียงหรือผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวลงรอยนะ คลิปนี้จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขการเงินการทองนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องของตัวเลขให้ดี ถ้าได้ทำงานร่วมกับใคร มีคู่ partner มีลูกค้าที่เข้ามาติดต่อมาลงสัญญามาดีลงานกันนะคะ มาแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน มาแบ่งสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยก็ให้ระมัดระวังและรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขให้มากขึ้น อย่าประมาทแล้วก็อย่าชะล่าใจนะ รวมไปถึงจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนรักคู่รักด้วยนะคะ คนรักคู่รักอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายป่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ หรือทางบ้านมีปัญหานะคะ หรือแฟนมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเยอะแล้วคุณก็ต้องคอย support คอยจุนเจือ ลักษณะนี้ก็มีเห็นบ่อยนะประการต่อมาค่ะ ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ ดาวพระพฤหัสในขณะนี้โคจรอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนมรณะ และจะมุ่งเข้าสู่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนสุภะอย่างที่ได้บอกไป ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นจะมีความก้าวหน้าในชีวิตมากยิ่งขึ้น อะไรที่คุณพยายาม อะไรที่คุณลงทุนลงแรงไป อะไรที่คุณเคยเริ่มต้นมาแล้ว มันก็จะสำเร็จผลนะมีเกณฑ์ที่จะให้ลาภให้ผลได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยคาดหวังผลทางการงานได้เลย เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคลาภมันจะมีมุมดีๆของมันอะนะหลายสิ่งหลายอย่างจะเริ่มลงตัวลงรอย ใครที่รอเงินเก่าปีนี้ได้นะคะ อย่างเช่นอะไรเงินปันผลเงินเคลมประกันเงินค้างคาต่างๆ รวมไปถึงเงินจากลูกหนี้ที่เขายืมคุณไปตั้งนานแล้วอะแล้วก็ยังไม่เคยได้คืนสักทีเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะได้คืนค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ปีนี้ถือว่าเป็นปีปังของคุณเลยนะ โอกาสของความก้าวหน้าจะมีเข้ามา รับทรัพย์ รับโชค ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้มา ใครที่ลงทุนในธุรกิจในกิจการในการค้าการขาย ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์ ลงทุนได้เลย แต่มีเงื่อนไขว่าต้องทำอย่างอย่างระมัดระวังรอบคอบมีสติ ใช้ปัญญาอย่าลงทุนเพียงเพราะคนอื่นบอกว่าดีแล้วคุณทำตามแบบนั้นไม่เอานะคะ ถ้าคุณมีการวางแผนที่ดี วางทางหนีทีไล่ที่ดีมาแล้ว ก็ขอให้เดินหน้าดำเนินต่อไปได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ อีกประการหนึ่งนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการลงทุนอย่างเช่นหุ้น กองทุน ทองคำ น้ำมันต่างๆ ถือว่าจะเป็นปีที่มีโชคมีลาภแล้วก็มีความสำเร็จนะ เงินลักษณะเนี้ยมันจะเข้ามามากขึ้นนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ เปิดความรู้เปิดโลกกว้างเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ได้เลยนะคะ เหรียญทองคำ น้ำมัน อย่างเงี้ยนะ ยิ่งยิ่งพวกเหรียญเนี่ยก็จะมีเหรียญเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เขา เอ่อกำลังเป็นที่นิยมกันลองดูได้แต่ไม่ควรที่จะทำเพราะความโลภไม่ควรที่จะลงทุนเพียงเพราะคำบอกเล่าของคนอื่นนะคะเนี่ยต้องระมัดระวังตรงนี้เพราะว่าชาวลัคนาราศีกันย์ก็จะมีเรื่องของความโลภเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะถ้าคุณจัดการเรื่องความโลภของตัวคุณได้อะสมัยมองว่าผ่านฉลุยเลยนะลำดับต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวจะมีเกณฑ์สูงขึ้นนะคะต้องวางแผนหน่อยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันจะมี plan ในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถบางคนซื้อบ้านมือหนึ่งมือสองก็ตามแต่หรือว่า renovate บ้าน reno เอ่อ renovate ออฟฟิศร้านค้าตกแต่งร้านใหม่เนี่ยลักษณะเนี้ยนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เงินทั้งนั้นน่ะ แล้วแล้วการใช้เงินของคุณน่ะบางทีมันเกินงบด้วยไงมันบานปลายที่คุณตั้งไว้สมมุติว่าคุณอยากจะ renovate บ้านใช้เงินทุนประมาณ ห้าแสน ทำไปทำมามันเป็น หกแสน ทำไปทำมาเป็น เจ็ดแสน ลักษณะนี้ค่ะนะคะมันจะมีอะไรที่มันมันมากกว่าที่คุณคาดไว้เข้ามาด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ลำดับต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ถือว่าเป็นโอกาสดีๆเลยนะปีนี้คุณจะได้รับมรดก ไม่ว่าจะเป็นจากคนในครอบครัวจากญาติพี่น้องหรือมรดกจากทางการงานก็ได้เข้ารับตำแหน่งแทนหัวหน้างานบางคนที่เขาเกษียณออกไปหรือได้รับมรดกได้รับที่ดินได้รับที่ทางจากพ่อแม่ที่เสียชีวิตไปหรือญาติผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตลงหรือไม่จำเป็นต้องเสียชีวิตแต่เขาอยากจะโอนให้คุณแบบนี้ก็ได้ก็ถือว่าได้รับมรดกมาเนี่ยจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของมรดกด้วยนะคะเป็นปีที่เฮงของชาวลัคนาราศีกันย์เลยค่ะวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีอย่าใช้เงินเกินตัวและถ้าจะเป็นหนี้ดูให้ดีว่าหนี้นั้นสร้างคุณสร้างประโยชน์อะไรให้กับตัวเราได้บ้างถ้าเป็นหนี้เสียไม่ควรนะคะคร่าวๆประมาณนี้สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ